สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับผมนะฮะ BasterST นะฮะวันนี้เราเนี่ยจะมาแจ้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเซิร์ฟเบต้า ROV นะครับอ่านี่เซิร์ฟเบต้านะ ต้องบอกเลยนะครับว่าในเซิร์ฟเบต้านี้นะครับมีตัวละครมากมายเลยนะครับอย่างเช่นเอ่อ ตัวนี้นะฮะ tank support นะครับที่มีความถึกแล้วก็เวทก็ดูดเลือดด้วยนะฮะหรือว่าเวทแวมไพร์นั่นเอง นะครับหรือว่าเอ่อตัวจิ้งจอกตัวนี้นะครับบางคนก็เคยเห็นหรือว่าเคยเล่นแล้วรู้ของ skill ของตัวนี้แล้วนะครับโอเค พวก The Flash อะไรแบบนี้ก็มาใหม่ในเซิร์ฟเบต้านะฮะ The Flash นี่น่าจะเป็นตัวละครที่ใหม่ที่สุดแล้วนะฮะสำหรับเซิร์ฟเบต้านะนะครับแล้วก็โอเมนอะไรแบบนี้นะฮะ เซิร์ฟเบต้าเนี่ยมีตัวละครเยอะมากที่สุดแล้วนะครับอ่าตอนนี้นะฮะได้มีข้อมูลนะที่ผมรวบรวมมานะฮะ ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวที่ยังไม่ได้มาเซิร์ฟเบต้านะครับหรือว่าอาจมีสิทธิ์ที่จะมาในต่อๆไป นะครับว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะครับผมมีประมาณหกตัวนะที่ผมรวบรวมมาได้นะฮะที่อาจจะมาในเซิร์ฟเบต้า นะครับเป็นตัวละครนะแต่ไม่ใช่ skin นะครับผมมั่นใจเลยนะครับโอเค ตัวแรกนะครับนี่โผล่ออกมาในแบบสอบถามในเซิร์ฟไทยนะฮะเป็นรูปภาพของตัวนี้ นะครับที่มีหน้าตาหล่อเหลานะฮะนี่เลยนะครับก็ สำหรับตัวนี้นะครับผมไปศึกษามาแล้วนะฮะว่ามันเป็น skill ของการล่องหนเนี่ยสำหรับตัวนี้นะ นะครับหล่อเหลาเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับใครที่อยากศึกษา skill ของตัวนี้เพิ่มเติมผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับเป็นลิงก์เกี่ยวพูดเกี่ยวกับ skill ของตัวนี้เพราะว่าได้มีการอธิบาย เรื่องของ skill และรูปลักษณ์นะครับของตัวนี้ว่ามันเป็นตัวละครใหม่ และมี skill ของการล่องหนนะครับผมจะย้ำแค่นี้ดีกว่าจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะสำหรับตัวนี้นะนะครับให้หล่อเลย อันนี้เป็นตัวแรกของเรานะที่โผล่มาแบบสอบถามในเซิร์ฟไทยที่ถามว่า ถ้ามีตัวละครนี้นะครับคุณจะเป็นยังไงเขาจะถามสอบถามนะฮะในเพจกาลิน่านะจะสอบถามนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเค เราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ภาพต่อไปนะเป็นภาพของพี่หลามคนนี้เลยนะฮะเวอร์ชันนี้ก็อาจจะมาในแบบสอบถามเวอร์ชันแรกๆละนะฮะที่ทางเพจเขาได้ถาม บางคนก็อาจจะได้เห็นภาพภาพนี้ไปแล้วนะครับก็ สงสัยเหมือนกันว่ามัน จะเป็นตัวละครใน ROV หรือเปล่านะฮะอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้คือเอามาเอารูปมาอธิบาย นะครับ แต่ไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะเลยเอารูปมาอธิบายเลยนะครับวันนี้มีหกตัวเลยนะครับว่าให้ผู้คนเนี่ยวิเคราะห์แล้วก็ดูรูปแบบ skill นะครับก่อนที่มันจะมาในเซิร์ฟเบต้าว่ามันจะมาจริงไหมสำหรับตัวนี้นะ สำหรับตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะมีจริงนะฮะแต่ว่าตัวเลือก A B C D เนี่ยเขาน่าจะให้มาถามว่าคุณเนี่ยชอบรูปแบบไหนมากกว่านะครับตัวนี้น่าจะมี skill แบบ แนวพิวๆอะฮะคล้ายๆกับเรียวมะนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ skin เรียวเรียวมะนะ ผมคิดว่าน่าจะไม่ไม่ใช่ skin เรียวมะ นะครับน่าจะเป็นตัวละครใหม่เลยนะครับ เราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไปนะดูเหมือนจะเป็นนักเวทมนต์นะฮะหรือว่าเด็กเนิร์ดนั่นเองนะครับนี่เลย น่าจะเป็นแบบเด็กเนิร์ดแล้วก็มีพลังอะไรสักอย่างเกี่ยวกับคาถานี้นะฮะเหมือนจะบินได้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น skill รูปแบบของ ไกลระยะไกลนะครับน่าจะเป็นระยะไกล คงไม่ใช่ carry หรือว่าอะไรนะนะ ประมาณนี้น่าจะเป็น mage นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะรูปร่างก็สะสวยเลยทีเดียวนะครับ โอเค ข้อมูลนี้ผมก็ได้มาจากทางเพจของ ไต้หวันนะครับที่เอาภาพมาได้นะ ก็เป็นภาพนะครับโอเคเราไปดูตัวต่อไปกันเลยฮะ ภาพนี้แหละที่ผมติดใจนะผมอยากเล่นตัวนี้มากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นภาพที่เอ่อสวยมากๆมันจะมี skin คล้ายๆกับเอ่อหมัดไฟนะหรือว่าลาชนั่นเองแต่ว่านี่เป็นแข้งไฟ <laughs> นะครับแต่เป็นผู้หญิงนะ น่าจะเป็นน้องของเอ่อ นักมวยนะครับดู รูปร่างฮะก็ผิวสีแทนนะครับแล้วก็ น่า skill น่าจะเป็นไฟนะฮะแล้วก็มีแบบเตะอะไรด้วยนะฮะ อันนี้ได้มาจากแบบสอบถามของเซิร์ฟเวียดนามนะครับที่เขาถามกันดูฮะ ตรงข้างล่างนะครับมุมขวาข้างล่างเลยจะมีรูปแบบการตีหรือว่าการใช้ skill หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ตัวนี้ผมติดใจมากๆอยากเล่นมากๆนะครับน่าจะเป็นน้องของนักมวยนะฮะก็เดาๆกันไปอาจจะมาในเซิร์ฟ beta จริงๆนะครับโอเค ก็ต้องรอดูกันไปก่อนอาจจะมานะครับ ภาพที่ห้าก็ดูเหมือนจะยากนิดหนึ่งนะครับเพราะมีทั้งธนู ขวานนะครับที่ถืออยู่ นำซ้ำฮะยังมีเอ่อพวกแบบพลังเวทอะไรสักอย่างหรือว่าอะไรสักอย่างนะที่มันตามติดตัว เหมือนจะเป็นลูกน้องอะไรสักอย่างนะเหมือนจะมีพลังเวทด้วยเหมือนสามอย่างรวมกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน สำหรับตัวนี้ก็ไม่ขอเดานะครับแต่ว่ามันเป็นข้อมูลในแบบสอบถามจริงรูปก็มาแบบนี้จริงๆนะครับไม่ได้ตัดต่อแต่อย่างใดนะก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะฮะตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายนะฮะตัวอินดีแดงของเรานะครับนี่ คุณคิดว่าเขาถืออะไรฮะอาวุธ อาวุธน่าจะเป็นนกนะครับแล้วก็ข้างๆนะฮะ ผมให้เดานะว่ามันเป็นอะไรนะครับโอเค ส่วนผมนะคิดว่ามันเป็นปืนนะครับคุณดูรูปด้านซ้ายเนี่ยฮะ เหมือนเขาจะถือในรูปแบบของปืนสไนนะครับนี่เป็นไงอยากเล่นนะสินะครับ ก็อาจจะมาในเซิร์ฟ beta นะสำหรับตัวนี้ โอ้โหหกตัวเลยนะที่ผมอธิบายไปนะครับมันจะมีหรือว่ามันจะมาทั้งหกตัวเหมือนตอนนั้นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับอธิบายเรื่องของฮีโร่ที่จะมาในเซิร์ฟเบต้านะฮะหรือตัวใหม่ต่างๆ ก็มีแค่นี้นะครับ อันนี้ไม่ได้มั่ว แต่ว่ามันเป็นข้อมูลที่ได้มาจากแบบสอบถามหรือว่าเป็นข้อมูลน่าสงสัยนะครับ ที่อาจจะมาในเซิร์ฟเบต้า อันนี้มีหกตัวนะ มันคงต้องมีสักตัวแหละที่มันต้องมาแน่นอนนะครับสำหรับตัวพวกนี้นะ โอเค อย่าลืมกด subscribe นะครับ ข้อมูลวันนี้ก็เอามาแจ้งเพื่อเป็นข้อมูลข่าวสารก่อนใครนะฮะ โอเค บ๊ายบายครับ
I'm like